นะเริ่มต้นอย่างนี้ครับเริ่มต้นมาก็คือไอ้ตัวผักแคลตรงเนี้ย นะไอ้ตัวผักแคลเนี่ยเราต้องการปลูกแล้วราคามันดีมากราคามันสูง นะหลายคนชอบแล้วก็คนที่ชอบกินผักอะไรต่างๆนี่ก็สนใจมัน นะครับและก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมนะ อย่าลืมนะว่าเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยพระสยามเทวาธิราชให้อะไรมาเรียบร้อยแล้ว ดินฟ้าอากาศนะบรรยากาศแสงเสริงอะไรเนี่ยเราเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นไอ้ผักเนี่ยเหมาะมากที่จะปลูก ปลูกในในประเทศไทยปลูกง่ายง่ายมากแต่เวลาที่ปลูกเนี่ยนะครับเวลาที่ปลูกเนี่ยสี่สิบห้าวันเนี่ยตามเนี่ย นะใช้เวลาสี่สิบห้าวัน ในการเก็บเกี่ยว นะแต่เราต้องการย่นระยะเวลาให้มันสั้นลงมาเนี่ยเราจะทำได้อย่างไร นะหลักการง่ายๆครับหลักการง่ายๆจริงๆแล้ว นะจริงๆแล้วเราไม่ได้หลักการคิดนะหลักการคิดของอาจารย์ต้องการปลูกวันนี้แล้วพรุ่งนี้เก็บขายเนี่ยวิธีการทำเนี่ยหลักการคิดก็คือว่ามันมีอยู่สี่สิบห้าวัน อยู่สี่สิบห้าวัน มันถึงจะโต มัน เวลาคิดคิดให้เหมือนกับยกตัวอย่างเช่น นะยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าเราอยากจะกินผักคะน้าวันเนี้ยเราอยากจะกินผักคะน้า เอออยากจะผัด เอ่อตอนนี้เมนูของประเทศไทยมีกำลังดังมากเลยก็คือผัดซีอิ๊วก็ต้องใส่ผักคะน้าเอาแล้ววะ วันนี้เดี๋ยวไปซื้อผักคะน้ากัน ผมเชื่อว่าถ้าคุณเดินทางณเวลาเนี้ยไปที่ตลาดจ่าย ที่ตลาดตลาดสดของคุณ คุณซื้อผักคะน้าได้แน่นอน วันเนี้ย คุณซื้อมา จากนั้นเสร็จปุ๊บพรุ่งนี้ใช้หมดแล้วพรุ่งนี้อยากจะเอา ผักคะน้าอีก นะคุณไปที่ตลาดสด ที่เดิม คุณก็ได้ผักคะน้าอีก นะ จะสวยหรือไม่สวยไม่รู้อะแต่คุณได้ผักคะน้าแน่นอนนะแต่ถ้าบางที ผ่านไปสัปดาห์หนึ่งคุณอยากจะกินผักคะน้าคุณเข้าไปไปที่เดิมคุณก็ได้ผักคะน้า ผ่านไปอีกสามเดือนคุณอยากกินผักคะน้าคุณกลับไปที่เดิมคุณก็ได้ผักคะน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ในตลาดแน่นอน คำถามเอ่อเมื่อเราเจอเราเจอเหตุเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมานั่นหมายความว่าอย่างไร จริงๆผักคะน้ากับผักแคลเนี่ยคล้ายๆกัน มันใช้เวลาสี่สิบ สี่สิบห้าวันเหมือนกัน เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นจะสังเกตดูไหมว่าผักคะน้าใช้เวลาสี่สิบห้าวันหรือแคลใช้เวลาสี่สิบห้าวัน แต่เราสามารถไปที่ไปที่ตลาดเราได้มันตลอดนั่นหมายความว่าไงมันมันตอบอะไรเราเราบางอย่างในเชิงวิทยาศาสตร์มันตอบว่าไอ้ตัวผักคะน้าหรือผักแคลเนี่ย มันใช้เวลมันมันใช้อายุในการปลูก ถ้าอายุถึงสี่สิบห้าวันมันโตขนาดนี้ โตขนาดนี้ นะแต่มันไม่ใช้ฤดู มันไม่เหมือนทุเรียนหรือเปล่า เห็นไหมทุเรียนมันต้องใช้ฤดูถ้าฤดูมันไม่ตรงหรืออะไรก็ไม่ได้แต่ข้าวนี้ก็ไม่ได้ใช้ฤดูมันใช้ระยะเวลา เพราะฉะนั้นไอ้ผักพวกนี้ใช้ระยะเวลา ถ้าใช้ระยะเวลาลองคิดตามอาจารย์นะ สมมุติถ้าเราสามารถ ทำแปลงแต่ละแปลงออกมา สี่สิบห้าแปลง เราทำสี่สิบห้าแปลง ในขอบแรกนะและเราสมมติว่าเราต้องการปลูกสองต้น เออเราเราต้องการ เราเซ็นเซ็นไอตัว อะไรนะ sign contract กับแมคโครไว้ เราบอกว่าเดี๋ยวฉันจะปลูกแคลขายนะ เอ่อแมคโครต้องการเท่าไหร่สมมติแมคโครบอกว่าวันหนึ่งฉันต้องการสิบต้นสมมติสิบต้น เพราะนั้นเราก็ปลูกทุกวันวันละสิบต้นทุกวัน ในเวลาสี่สิบห้าแปลงสมมติคุณปลูกแปลงนี้หนึ่งแปลงที่หนึ่ง นะปลูกสิบต้นพรุ่งนี้ปลูกแปลงที่สองอีกสิบต้นพรุ่งนี้แปลงที่สามอีกสิบต้นพรุ่งนี้อีกไล่มาเรื่อยๆจนถึงแปลงที่สี่สิบห้าเมื่อถึงแปลงที่สี่สิบห้าแล้วนะครับ ไอ้แปลงที่หนึ่งอายุครบสี่สิบห้าวัน ส่งขาย สิบต้น นะครับแปลงที่สองพรุ่งมะรืนนี้แปลงที่สองเราจะมีเราจะมีแคลสิบต้นทุกวัน